อ๋อสี่แปดหก ตรงนี้ตรงนี้เป็นสี่ค่ะที่ตรงนี้เป็นสี่ตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นหกอันนี้หนูเห็นอย่างนี้เนาะ
ก็เลยบอกแม่ตะเคียน บอกแม่ตะเคียนคะ เดี๋ยวหนูอ่ะหนูอยากไปทำบุญนะ อยากไปช่วยแม่ตะเคียนเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออถ้าหนูพอมีบุญอยู่บ้าง ขอให้หนูอ่ะมีโชคบ้างแต่หนูโดนไปแล้วเนี่ยสงสัยหนูอะคิดในใจว่าหนูเห็นนะหกหกกับเก้าเก้าแต่หนูเชื่อหนูเชื่อในตัวเลขที่พ่อปู่เขียนให้หนู
อือฮึ อือฮึ ครับ
แต่พ่อปู่ก็ย้ำแล้วว่าหกเก้าเก้าหกอะมันเป็นเลขอาราบิก มันเป็นเลขแบบยิมนาสติกกลับหัวได้
อืม
อ่ะหนูก็เชื่อในตัวที่พ่อปู่เขียนให้ แต่หนูก็ไม่ได้คิดหรอกว่าคนไม่มีดวงก็คิดไม่ออกอะพี่
ครับ
ตามภาษาแหละ พอตกดึกตอนนั้นโดนกินไปแล้วหลับสบาย
อืม
<laughs> โดนกินไปแล้วหลับสบายค่ะ แล้วหนูก็นอนฝันฝันเห็นผู้หญิง ผู้หญิงผมยาวตัวเล็กๆ
อืม
ตัวเท่าพี่อะ
อืม
ผู้หญิงอุ้ยพูดแล้วตรงนี้
ขนลุก
ค่ะ
อืม
ผู้หญิงผมยาวตัวเล็กๆขาวๆหน้าตาแบบไม่ได้ไม่แบบว่าน่ารักหน้าหน้าตาน่ารักขาวๆผมยาวถึงก้นเลยนะ แล้วก็
ครับ
ยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ค่ะ มีเป็นผ้าผ้าแถบสีขาวบาง เกาะอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็ปิดตรงนี้ไว้ แต่ในความฝันนั่นคือแบบเหมือนแบบท่านหลั่นล้ามากอ่ะหนูหนูความรู้สึกหนูว่าเอ้าทำไมพาหนูไปเที่ยว
อืม
พาหนูไปเที่ยว เอ่อในในที่ต่างๆ แต่ในที่ต่างๆ ตรงนั้นน่ะ มีแต่ผู้ชาย
อืม
ใช่ อันนี้คือฝันต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะ หลังจากโดนกินไปแล้ว <laughs> หนูก็ฝัน
อืม
หนูก็ไม่รู้ว่าหนูมโนเองหรือเปล่าเนาะแต่หนูก็เอ้าหรือว่าเรา หรือว่าท่านจะมาบอกว่า เออ ให้เราแบบว่า อดทนนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ารอบนั้นน่ะหนูมาหนูก็ต้องสะเดาะเคราะห์หนูก่อน
อืม ครับ
ค่ะ หนูก็หนูก็พ่อปู่บอกว่ามีอะไรตามหนูมา วันนั้นหนูไปทำสังฆทานที่วัดผีเรือล่ม แล้วหนูก็เลยทำสังฆทานเสร็จ แต่อาจจะยังไม่มาดวงอาจจะยังไม่มี ก็เลยวันนี้หนูถึงแบบตั้งใจตั้งใจมา ก็เห็นดูทางทางทีมงานพวกพี่ๆอ่ะก็บอกว่าเออพ่อปู่จะให้เลขประมาณสองทุ่มหนูก็คิดว่าโอ้หนูมาจากโคราชสองทุ่มหนูจะกลับถึงบ้านกี่โมง
อือฮึ ใช่
หนูก็พยายามดิ่งมา วันนี้หนูตั้งใจมาที่วัดป่าสาทองนะคะ
อืม
ตั้งหนูตั้งใจมาหนูตื่นตั้งแต่ตีสาม
โอ้
อ้าวหนูก็ต้องเซตทุกอย่างไง
อืม
เพื่อให้พร้อมอย่างเงี้ยก็เออ
ครับ
ใจพร้อมกายพร้อมอ้าวเราก็ต้องเป๊ะมา
อือฮึ
อะไรมาทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือตั้งใจมาก็ไม่ได้ไปไหนเลย
อือฮึ
แล้วก็อ่ะย้อนกลับมาที่หนูความฝันหนูเนาะ
ครับ
หนูฝันแล้วหนูก็เห็นแม่เนี่ย ความรู้สึกที่ว่าหนูไม่หนูความหนูความคิดหนูนะ ว่าเป็นแม่ตะเคียนที่ไปหาหนู ท่านก็แบบสนุกสนานกับผู้ชาย สนุกสนานครื้นเครงมากกับผู้ชายแต่ท่านไม่มีเสื้อผ้าใส่
อืม
หนูก็ถา เอ่อ หนูก็คิดว่า หรือแม่จะไปบอกหนูอะ ให้หนูอะอดทนแล้วให้กลับมาอีกรอบหนึ่ง แล้วหนูก็ติดตามมาตลอดว่าพ่อปู่จะไปที่ไหนบ้าง ซึ่งเอา เอาตรงๆอ่ะ หนูก็ศรัทธาพ่อปู่อะค่ะ
ครับ
ศรัทธาพ่อปู่ แล้วไม่มีใครทักหนู หนูไม่เคย หนูเคยไปดูดวงหลายรอบ ไปหลายที่ ไม่มีใครทักหนูว่า มีลูกตา ไอ้มี มีเด็กตามนะ มีสิ่งไม่ดีตามอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนั้นน่ะพ่อปู่เห็นหน้าหนู บอกว่าให้ถอด มีอะ มีห้อยของอะไรมาไหม ซึ่งหนูก็ห้อยมาอย่างเดียว ก็คือ ก็คือจี้ของหนูอันนี้แหละ แต่หนูก็ไม่ได้พกอะไรมาเลย
อืม
ในกระเป๋าก็มีแต่พระ แต่ทำไมพ่อปู่บอกว่า ถ้ามีอะไรอะถอดออก ก่อนที่จะทำพิธี หนูก็ อืม ไม่มีนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็พ่อปู่ก็เลยบอกว่า อ่ะ มีเด็กตาม เคยทำแท้งไหม พ่อปู่ก็ถามหนูก่อน อ๋อ หนูบอกหนูเคยค่ะ ตอน ตอน ตอนเป็นวัยรุ่นเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอสักพักหนึ่งก็เริ่มทำพิธี แต่วันนั้นหนูใจหวิวๆ ตอนที่หนูทำพิธีอยู่
อืม
อ๋อ
ทำพิธีอยู่ตอนที่กำลัง เอ่อ กำลังยก เขาเรียกว่าสังฆทานกำลังยกสังฆทานอยู่
จ้ะ
แล้วหนูใจหวิว แล้วอยู่ดีน้ำตาหนูก็ไหล มันมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกหนูมีความรู้สึกว่า รู้สึก รู้สึก มันไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจ มันไม่รู้สึกดีใจ แต่มันรู้สึกว่ามัน มันเอ่อล้นออกมา แล้วก็น้ำตาก็ไหลออกมาเอง ก็มองคนอื่นเขาก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้เป็นเหมือนหนู หรือว่า เออ มัน มัน หรือว่ามันหมดไปแล้ว ไอ้สิ่งที่มันขะขวางหนูอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูก็เลยว่าสาธุ เออ ก็พยายามทำบุญ หนูก็ตั้งใจมาทำบุญที่นี่ด้วย ค่ะหนูก็อยากให้มีโชคมีลาภแหละ
ครับ
จะมาช่วย
อืม
ได้มากได้น้อย หนูก็อยากช่วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะความฝันหนู
ไอ้ จ้ะในส่วน
ไม่ปู่ พอดีทีนี้ก็คือปู่ให้เลข อก่อน
อ๋อวันนี้ วันนี้มาค่ะ
วันนี้
ตอนแรกหนู หนูก็ทำใจไว้แล้วว่า ปู่จะ ปู่บอกว่าจะให้เลขประมาณสองทุ่ม
ครับ
แต่ทีนี้หนูมาจากโคราชเนาะ มาไกลมาก แล้วก็ถ้าสองทุ่มนี่ โอ้โห หนูกลับถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
อืม
<chuckles> ก็เลย อ้าว ไหนๆก็อาจจะอยู่สักบ่าย แล้วก็จะเดินทางกลับโคราช
อืม
แต่ก็จะรอชมจากช่องพี่ๆทั้งหลายนี่แหละค่ะเอา
ครับ
เพราะหนูก็คงจะรอไม่ไหวแล้วค่ะ ทั้งถึงสองทุ่ม
อืม
ก็เลยปู่ก็เลยบอกว่ามานี่สิ มานี่ มานี่ เห็นบายสีหรือยัง หนูก็ว่าบายสีเหรอคะ ไปนับบายสี อยากได้เลขไปนับบายสี พ่อปู่บอกอย่างนี้
อืม
โอ้โห พ่อปู่จะเอากี่บายเนี่ย ชั้นสูงมาก แล้วเต็มเลย เขาบอกว่ามานี่ มานี่ เดี๋ยวจะไปนับให้ดู แต่กัน พ่อปู่ก็เออสอนวิธีนับชั้นลงมา หนูนับได้ทั้งหมดอะแปดบาย แปดบายสีสูงสุดก็คือแปดชั้น
อืม
แล้วก็มีเขาพระสุเมน กลวยแหลมๆอะค่ะ
ครับ
ก็คือเก้าชั้น พ่อปู่ว่าเนี่ยทั้งหมดอะเก้าชั้นนะอะไรเงี้ยหนูก็รวมเขาพระสุเมรุเป็นเก้าชั้น แล้วพ่อปู่ก็ไปนับหัวหมูสี่หัว
อืม
ที่มาทำพิธีที่มาทำในบวงสรวงพิธีเนี่ยเนาะค่ะ ก็เป็นบายบายบายสีเก้าหัวหมูสี่แล้วก็บายสีรอบๆอีกแปด
อืม
พ่อปู่ก็เลยบอกว่า สี่แปดเก้า
อืม
ค่ะ
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้า
เหมือนพ่อปู่จะรู้เลยว่าหนูมาไกลแล้วหนูต้องนั่งรอถึงสองทุ่มไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
หนูก็เลยบอกโอ้เอายังไงดีเนี่ย
อืม
แต่ยังไงก็มาแล้วค่ะได้แล้วค่ะแต่แต่ยังไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อืม
เพราะว่าที่นี่หมดแล้วไม่ทัน
เลขอะไรนะที่ปูซื้อ
สี่แปดเก้าค่ะ
สี่แปดเก้า
หนูก็หนูก็ เอ๊ะ แต่ใจหนึ่งอะหนูหนูความรู้สึกหนูโลภอะเนาะพูดตรงๆ <chuckles> หนูก็โลภอะเนาะหนูก็อยากจะรอดูแม่ตะเคียนน่ะแต่หนูก็รอรอดูอยู่ก่อนว่าจะยังไง ค่ะ
จ้ะ
ที่ที่ปู่เลือกลอตเตอรี่ได้ได้เห็นไหมเมื่อเมื่อกี้ทันไหม
เอา
ที่ปู่เลือก
รอบแรกหนูได้ยินอยู่แต่หนูเลือกไม่ทันหนูหนูกินข้าวอยู่นู่นนะคะเติมพลังอยู่ค่ะ
รอบแรก อ๋อ
เราเติมพลังอยู่
ปู่ ปู่ปู่เลือกลอตเตอรี่อะไรให้ เอฟ ซี นะเลขอะไรนะ
หนูหนูหนูไม่ได้หนูก็ได้ยินคุ้นๆอยู่แต่มันไม่เข้าหูตอนนั้นอะหูหนูดับมากหนูหิวข้าว
หิวข้าว
อืม
หนูหิวข้าวเพราะหนูตื่นตั้งแต่ตีสาม
ว่าลอตเตอรี่หมดแผงเลยสี่ห้า
สี่ห้าเหรอคะ
จ้ะสี่ห้าหมดแผงเลยแต่ไม่รู้ปู่ได้จากไหนไม่รู้นะสองตัว
หนูหนูไม่ได้หนูไม่ ได้ยินว่าปู่ให้อ่ะแต่ก็เห็นรุมกันอยู่
อืม
แต่หนูก็เออเดี๋ยวรอเอาสองทุ่มดีกว่าชัวร์ๆเนาะหรือยังไงหรือจะรอดูอะไรอย่างเงี้ย
หรือแก หรือปู่ให้แล้วก็ไม่รู้เนาะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยหนูก็เลยว่าอ่ะพออิ่มเสร็จแล้วอ่ะมีพลังไปนั่งรอต่อหนูก็รอดูว่าเออ ปู่จะทำอะไรอะไรก็ดูพิธีบ้างอะไรบ้าง พ่อปู่ก็เลยว่า เดินผ่านหนูหนูก็อ๋อสวัสดีค่ะพ่อปู่อ้าว คุ้นๆนะเออแต่พ่อปู่ก็จำหนูไม่ได้หรอกเพราะว่าคนเยอะวันนั้นวันนั้นวันนั้นคนมาร่วมงานที่วัดผีเรือล่มเยอะมากค่ะ
อืม
อ๋อพ่อปู่ก็เลยว่าอ๋ออ๋ออ๋อโอเคไปไปนับบายสี แค่เนี้ย <chuckles>
สี่แปด
สี่แปดเก้าค่ะ
สี่แปดเก้าเลขใบสีเนาะสี่แปด
อา
ค่ะ
อืม
สี่แปดเก้า
วันนี้จะไปอีกไหมครับไปดูที่แม่ตะเคียนที่ป่าอีกไหมครับ
ก็เมื่อกี้นี้พ่อปู่ครอบเศียรให้หนู อืมพูดแล้วปวดหัวพ่อปู่ครอบเศียรให้หนูว่า ไม่ต้องเอ่อแม่ตะเคียนที่เนี่ย เอาเลขที่แม่ตะเคียนที่นี่นะระหว่างที่ครอบเศียรทำพิธีอยู่ ก็หนูก็อืมอืม หนูก็ได้ยินคนอื่นเขาอะก่อนที่จะมาถึงหนูเศียรตอนที่พ่อปู่จะวนมาถึงหนูพ่อปู่ก็บอกแต่ละคนว่าเออความต้องการหรืออะไรใดๆ
อืม
ก็ยาวยาวยาวมาพอมาถึงหนู สาธุค่ะ หนูก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วหนูก็ยังไม่ได้ไม่ไปไปทักทายพ่อปู่เลยเพราะว่าพ่อปู่กำลังทำพิธีอยู่แล้วหนูมาเกือบจะไม่ทัน
อืม ครับ
พ่อปู่ก็ครอบเสร็จปุ๊บแล้วพ่อปู่ก็บอกว่า แม่ตะเคียนให้มาเอาเลขที่นี่ ค่ะ เนี่ย
อืม
หนูก็เลย อืม รอ
แต่ว่าเห็นเดินเดินไปตรงแม่ตะเคียนเมื่อกี้เห็นเลขไหมครับ
อ๋อ
คือ จริงๆอ่ะ เออเขาก็เข้าไปมุงดูกัน แต่พ่อปู่เอามือปิดไว้ก่อน แล้วก็มานี่มานี่มานี่เนี่ยเลขอยู่ตรงนี้นะพ่อปู่ก็เอามือปิดไว้ก่อนพอแล้วพอพอเราเข้าไปดูกัน
อืม
เห็นตัวเดียวกันไหมคือหนูไม่รู้ว่าพ่อปู่ถามใคร แต่พอพอเราเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะก็คือก็ถามว่าจาก คนเราอ่ะ มันมองไม่เหมือนกัน แล้วแต่ดวงใครดวงมันอะไรเงี้ยแต่หนูก็มอง
อืม
เอ๊ะ หนูเห็น ตอนแรกหนูก็มองเออ เป็นสี่นะ เอ๊ะ หรือหรือว่าจะหกหรือหรือว่าจะเก้าก่อน
อืม
แต่พอมองเข้าไปชัดๆ ใช้สติเพ่งนิดนึง ก็เห็นหนูเห็นเป็นสี่แปดเก้าตรงกับตัวที่พ่อปู่บอก
อืม
แล้วเมื่อกี้เนี่ยหนูเดินออกมาเนี่ย
อืม
ตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
หนูไม่รู้นะเมื่อกี้หนูก็
ตรงแม่ตะเคียน
สี่แปดเก้า
ของแม่ตะเคียน แต่เมื่อกี้เนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยสองเก้า
อืม
สองเก้าเลย
อืม
ค่ะสองเก้าแต่หนูอย่ามาเชื่อหนูเยอะเลยเพราะหนูก็ถูกกินมาทุกงวดแหละ แล้วแต่ดวงใครดวงมัน
<laughs> ดวงใครดวงมัน
แต่ตอนนี้น่าจะดวงดีขึ้นแล้วได้ทำบุญสังฆทานแล้ว
โอ้สาธุค่ะ
อืมสาธุสาธุคุณพี่ชื่ออะไรนะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
บอกชื่ออะไรนะ
ชื่อเล็กค่ะ
ชื่อเล็กอ่ะพี่เล็กเนาะพี่เล็กเนาะ
เล็ก พี่เล็กพี่เล็กโคราช
เจเล็กโคราชเนาะ
ค่ะ ค่ะโอ้เจ๊แก่นะ
พี่เล็กโคราชจ้ะ
เจ๊แก
เล็กพี่เล็กก็ได้อ่ะ
หนูขอหนูขอแบบเอาน้องก็ได้ค่ะ
น้องเล็กโคราช
น้องเล็กโคราช
น้องเล็กค่ะ
อ่า น้องเล็กโคราช แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ